พายุไต้ฝุ่นฟงวอง ภัยธรรมชาติที่ทำให้ไต้หวันต้องอพยพกว่า 3,000 คน แม้ว่าพายุไต้ฝุ่นฟงวองจะเริ่มอ่อนกำลังลงแต่ยังคงเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตของประชาชนไต้หวันอย่างหนัก ทำให้รัฐบาลต้องออกประกาศเตือนภัยทางบกในวันที่ 11 พฤศจิกายน และเร่งอพยพประชาชนมากกว่า 3,000 คนออกจากพื้นที่ที่อาจได้รับผลกระทบแต่ที่น่าสนใจคือพายุนี้ไม่ได้เพียงแค่ฝนตกหนักแต่ยังมีลมพัดรุนแรงที่อาจทำลายสิ่งก่อสร้างและส่งผลกระทบต่อชีวิตคนได้อีกด้วยแล้วทำไมพายุไต้ฝุ่นอย่างฟงวองนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดนี้ แล้วทำไมพายุไต้ฝุ่นอย่างฟงวองนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดนี้ คำตอบอยู่ที่ความรุนแรงของพายุ ซึ่งในตอนแรกมีความเร็วลมถึง 205 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ในวันจันทร์ลดลงเหลือ 120 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้คาดว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันใกล้เมืองเกาสงเมืองท่าหลักในวันที่ 12 พฤศจิกายน หลังจากทำลายฟิลิปปินส์ด้วยกำลังที่รุนแรงกว่ามาก และส่งผลให้เกิดผู้เสียชีวิต 6 รายแต่ที่น่าสนใจคือพายุนี้ไม่ได้หยุดที่นี่ แต่คาดว่าจะเคลื่อนข้ามพื้นที่ตอนล่างของเกาะไต้หวันแล้วออกสู่มหาสมุทรแปซิฟิกทางชายฝั่งด้านตะวันออกในเขตไถตงและหัวเหลียน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชากรเบาบางแต่ที่น่ากังวลคือเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเขตหัวเหลียนเคยเผชิญกับน้ำท่วมรุนแรงจากพายุไต้ฝุ่นก่อนหน้านี้ทำให้เกิดผู้เสียชีวิตถึง 18 ราย ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าภัยธรรมชาติอาจกลับมาทำร้ายเราได้อีกครั้ง แล้วทำไมเราถึงต้องกังวลกับพายุไต้ฝุ่นอย่างนี้ คำตอบอยู่ที่ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อของไต้หวันได้โพสต์ข้อความบน Facebook เตือนประชาชนว่าไม่ควรเดินทางเข้าไปในพื้นที่ภูเขาชายฝั่งทะเลหรือพื้นที่อื่นๆ ที่อาจเกิดอันตรายได้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงของพายุที่อาจทำลายสิ่งก่อสร้าง และส่งผลกระทบต่อชีวิตคนได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้รัฐบาลไต้หวันยังได้สั่งอพยพประชาชนในเมืองกวางฝู่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยเกิดเหตุอุทกภัยร้ายแรงดังกล่าว และย้ายประชาชนใน 4 เขต และเมืองรวม 3,337 คนไปยัง พื้นที่ปลอดภัยแล้วแต่ที่น่าสนใจคือพายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเมืองซินจูทางตอนเหนือของเกาะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัท TSMC บริษัทรับผลิตชิปอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับธุรกิจและเศรษฐกิจโลก แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมพายุไต้ฝุ่นอย่างฟงวองนี้ จึงไม่ได้รับความสนใจจากสื่อโลกเท่าที่ควร ในขณะที่ฟิลิปปินส์ได้รับความเสียหายร้ายแรง และมีผู้เสียชีวิต 6 ราย แต่ไต้หวันกลับสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิผลนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และควรติดตามต่อไปท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการภัยพายุของรัฐบาลไต้หวัน ควรเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้